ทิวเกมเมอร์กับโปเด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  สวัสดีครับ ผมชื่อพี่ทิวครับ วันนี้ผมอยู่ในเกม Super Sus นะครับ วันนี้ผมจะมาไต่ rank ผมจะไม่ปลอมเสียงเป็นอาตมาแล้วนะ ผม จะพิมพ์ชื่ออื่น พิมพ์ชื่อว่า ใบ มะ ไม่ใช่ เราจะ โอเค วันนี้จะไป เล่นเป็นผู้รอดนะ เราจะเขียนคำว่า ผม เขียนคำว่า คนดี เราจะพิมพ์อะไรก็ได้ เราจะเขียนคำว่าไก่แล้วกัน เขียนคำว่าไก่แล้วกัน แล้วก็เราจะเล่นเป็นผู้รอด เพราะว่าไก่อะมันอ่อนที่สุดในโลกแล้วอ่ะ โอ้ยทำไมไปช้าจัง
ทุกท่านตอนนี้ยานกำลังจะดาวอังคาร
ไม่รู้ว่าผมเลี้ยงไก่
สีฟ้ามินเป็นสีฟ้า
กรุณา
อยู่
มินเป็น
ไม่รู้ว่าผมเลี้ยงไก่อยู่
สีฟ้ามินเป็นเพื่อนสีฟ้ามินเป็น
ผมเป็นคนขับยานกับเพื่อนทุกคน
เอ้ยอย่ามาต่อยเรานะเราเลี้ยงไก่อยู่
อยู่ในความสงบครับ ยานจะลงแล้ว
คนผมเป็นฆาตกรทุกคนหมดผม
เอ้ยอย่ามาต่อยเรา
พยายามมี
ทุกคนอย่าคุย
เราเลี้ยงไก่อยู่
ดาบ
กันครับ
โอ้โหแม่งยังไม่ได้ทันจับมือถือเลย ไก่ยังเข้าบ้านแล้ว ทำทรงเล่นๆไป อ้าวไม่ได้เป็นผู้รอด
พวกเขาไม่รู้หรอก
ไม่ได้เป็นผู้รอดได้เป็นกินลัดแทน ว่ะ เราต้องทำตัวเนียนๆเหมือนตัวแฝง มีนักล่าด้วย อีนี่คือรอหมอตั้งนานแล้วนะ เอาส้มไปเลย เมื่อกี้เห็นแวบๆ เอาส้มไปเลยม่วง สีส้มปาดม่วง ผมเป็นกิ้นนะ ผมเป็นกิ้น
ส้ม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 
ส้มไป ผมเป็นกิ้น
นะแอดมินนะ โหวตเองฆ่าเองโหวตเองได้เปล่า เขียวเป็นเขียวยืนอยู่กับไอ้นี่ม่วงเลยนะ ส้มแบบเอ้ยไม่ใช่ส้มดิเขียวไปเขียวไปใช่ผม
หัวส้ม
เขียวไม่เป็นนี้อ่ะ
ส้มเป็น ผมเป็นกิ้น
ไม่มีข้อมูลแล้ววะ
ผมเป็นกิ้น
ไม่มีอะไรกงไม่มีอะไร
ผมเป็นกิ้น
เราเป็นโง่ไปเลยบอกเราเป็น
ส้ม ผมเป็นกิ้น เอาส้มไป ผมเป็นกิ้น เมื่อกี้มันปาดต่อหน้าเลย รอหมอก็ตั้งนานแล้วด้วย แม่งนักล่าค่าหัวก็ปาดคน
มาแล้วเราเป็น
น่าจะปาดหมอไปแล้วอ่ะ นักล่าค่าหัวน่าจะปาดหมอไปแล้วอ่ะ หนึ่งน่าจะโจ๊กอ่ะ แม่งข้ามขนาดเนี้ย เหลือตัวแฝงแค่ตัวเดียว อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะ
ไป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  ชิวๆไอ้อะ แบบชิวๆเกมนี้เอาไอ้เอาอะไรวะ ไอ้น้ำตาลไปเอาน้ำตาลไป น้ำตาลหรือขาวนะไอ้เหี้ยกูมีบทอะไอ้เหี้ย กูเป็นไอ้ นักสืบอะกูเป็นไอ้ที่มันเห็นรอยเท้าไอ้เหี้ยนั่นแหละเหลือใครไม่มีบทไว้ไอ้เหี้ย ไอ้เหลืองแม่งโจ๊กโจ๊กโจ๊กชัวร์เลยไอ้เหี้ย
มันมีตะกะ
ตามใจ เนี่ยผมน่าสงสัยสุดละเอาจริง พูดตรง ใช่ต้องน้ำตาลแล้วแหละต้องโหวตน้ำตาลทิ้งแล้ว โหวตน้ำตาลออกเลยเร็วๆสักทีอย่าดีละ
ไม่ไม่ เอาไปเอ้ย นั่นน่ะเอ้ย
ทำนายตายยัง ผมมีสแกนตัวนะ กลิ้นมีสแกนตัว ถ้าน้ำตาลมันเป็นโจ๊กเนี่ยให้ มันมีจอมตะกะด้วย มันมีจอมตะกะไม่รู้จอมตะ กะมันไม่ยอมแดกโจ๊กเข้าไปว่ะ
โหวตเลยอย่าโหวตเลย
ยังไม่ทันมีศพทีอ่ะโหวตก่อนซะแล้ว แล้วน้ำตาล มันเป็นตอนไหนอ่ะ
โดนรับการได้แล้ว
สีแดงแล้วน้ำตาลอ่ะ
โดนรับการ
มันปาดตอนไหน หรือว่าเห็นรอยเท้าตอนไหน ศพยังไม่มีเลยอ่ะ ศพอ่ะมันตายไปแล้วตั้งผ่านไป5 นาทีแล้วอ่ะ เรื่องโจ๊ก ไม่งูตัวเองอย่างชัดแจ๋วเลย เดี๋ยวโหวตไอ้ขาวต่อเลยไอ้ขาวตะกะ เกมไม่จบว่ะ เอาตะกะออกก่อนเลยไอ้ขาวอ่ะ ไอ้เหลืองอ่ะโจ๊กมันโหวตตัวเองอย่างชัดเจนเลย เพราะว่า คาดสายตาผมไม่ได้
ได้
ตัวแล้ว
ไม่มีใครโหวตโจ๊กหรอกคนเขาพัฒนาคนฉลาดมาแล้วอ่ะ โจ๊กโหวตขาวไป เนี่ย เรียบร้อยชนะ ขาวตะกะ เป็นกลางจริงด้วย ไม่โดนโจ๊กว่ะ ไม่โดนโจ๊กว่ะ ผมเป็นกินนะ กินอ่ะเก่งอยู่แล้ว กินอ่ะมันเริ่มเก่งอ่ะ พวกเขาไม่รู้หรอกขอโทษนะพอดีฉัน
เหี้ยอะไรคนเข้าข้าง
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
เป็นคนดี ขอโทษนะ พอดีฉันเป็นคนดี สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย